วันนี้นะคะ เอฟ ซี จ๋าคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน ตัว G รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาป้ายแดงไม่ต้องพูดถึงหนึ่งล้านสี่แสนบาทบอกเล้ย
โอ
แต่วันนี้นะราคาหายไปเกินครึ่งบอกเลย
เกินครึ่งเลยเหรอพี่เกด
อ่า เกินครึ่งเลยคันนี้เหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห
ห้าสี่เก้า เราได้ขับ Camry แล้วนะ ปกติ ห้าแสน กว่านี่เริ่มต้นสตาร์ทที่ Vios นะ ต้องบอกก่อนเลยใช่แต่ปัจจุบันได้เป็น
ใช่
Camry คันนี้เลยค่ะ เครื่อง สองพัน ตัว G ด้วยตัวท็อปด้วยอ่าแล้วมาด้วยสีบรอนซ์เงินบอกเลยสีนี้เข้าได้กับทุกโฉลกนะ เอฟ ซี นะ ถ้าเอฟซีต้องการนะ
จริงค่ะ
สามารถแบบว่าดูดิ บอกเลยว่าสวยงามมากตาไฟด้านหน้าเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ
สวยมากเอฟ ซี
แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าพร้อมเลย
เรียบร้อย
เอฟ ซีจ๋า
โอ้โห มีเซ็นเซอร์มาพร้อม
มีเซ็นเซอร์มาให้พร้อมเลยเรียบร้อยเลย แล้วที่ที่สำคัญยางเราทั้งสี่เส้น เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะ
เปลี่ยนมาให้แล้ว
เอฟ ซีนะ
โอ้โห
ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้น เอฟ ซี ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว รถเราถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องเปลี่ยนยางให้เรียบร้อย พร้อมส่งมอบ เอฟ ซี จ๋า
โอ้โห
อ่าบอกเลย
พร้อมมากนะ
เผื่อ เอฟซี หารถ Camry ราคาเบาๆสบายๆนะ คันนี้ได้เจอบอกเลยถ้า เอฟ ซี ประวัติดี ต้องบอกก่อนว่าประวัติดีของเงินดาวน์สักหมื่นหนึ่งถ้าเงินดาวน์หมื่นหนึ่งผ่อนหมื่นเดียวอ่าผ่อนหมื่นหนึ่งต่อต่อต่องวดนะ
อืม
แต่ถ้าเกิด เอฟ ซี วางดาวเยอะกว่านี้ก็จะผ่อนน้อยลงนะคะ ถ้าวางเดดาวเยอะกว่านี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่า แปดพัน กว่า แล้วแต่เงินวางดาวเราอ่า
อ่า